สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชุดถาวรนะครับ นี่สองชุดนี้นะครับ ชุดชายชุดหญิง คือเอาได้แค่ชุดเดียว <laughs> เราเพศไหนก็ได้ชุดนั้นนะครับ ก็คือการหาตัวอักษรนี้นะครับคำว่า Xshot นะครับ อ่าห้าตัวอักษรนะครับ โดยเราหาหามายังไงอ่ะ นี่ หาไม่ยากครับ ไม่ยากเลย ไหนวะ นี่ อ่า ก็ซื้อกล่องนี้นะครับ กล่องหนึ่งสองพัน สองพัน จี พี นะครับ ก็ซื้อไปสักเจ็ดกล่องดูแล้วกัน มันมีตัวห้าตัวอักษรนะครับ ก็จะมาสุ่มดูนะครับ นี่นะครับ มีเจ็ดกล่องดูนะครับ ว่าจะได้ครบห้าตัวอักษรหรือเปล่า เปิดดูนะครับ ตัวแรกได้ตัว H นะครับ ได้ตัว X ครับ โอเค ไม่ซ้ำ ได้ตัว X ซ้ำ เอ้ย ซ้ำหรือเปล่า ไม่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ เพิ่งเปิดสองกล่องก็ลืมแล้ว เออ ซ้ำเนาะ อ่า อ่า ได้ตัว T ครับ ขาดตัว O กับตัว H อ่า ตัว S ตัว S เอ้า ได้ครบแล้ว โอ้ เปิดหกกล่องได้เลย <laughs> แล้วตัวนี้ก็เปิดไปครับ ได้ตัว O ซ้ำ โอเคครับ ทำไมผมแม่งดวงดีจังวะ กดสร้างเลยครับ โอเค กดเปิดเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ชุดนี่ถาวร อืม เป็นอะไรที่ฟินมาก ได้ถาวรนะครับ คุณสมบัตินะครับ บวกค่าชื่อเสียงแค่ยี่สิบนะครับ นี่ลง ลงทุนไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน จี พี นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ อ่า เจ็ดสิบ บาท ลงทุนไปชุดได้ชุดถาวรเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็ลองเปิดดูนะครับ ถ้าเกิดใครดวงไม่ดีก็อาจจะเปิดไปหลายกล่องหน่อยนะครับ แต่ผมนี้ผมดวงดีมากนะครับ เปิดเพียงแค่หกกล่องก็ได้ตัวอักษรครบเลย ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ขอบคุณที่